อาตุยตุย reaction คำใหม่ของ Girl Generation ค่ะ take หนึ่งพร้อมกับแม่บิวอะ แม่บ้านมีหนวดนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะหุย
อุ้ยลูกๆแบบค่อยๆมาเยี่ยมเยือนนะ
อืม
คือทุกคนก็จะได้เห็นอาตุ่ยปล่อยของอาก็จะไปกระเตงลูกพาไปกินต่างๆ ลูกหิว ลูกเป็นคนกินเก่ง ในสมัยนั้นลูกยังกินไม่เลือกตอสก็กินไม่เลือกเท่าไหร่
อืม
บิวก็กิน
กินใช้ได้อยู่
บิวกินน้อย บิวกินน้อยกว่าตอสเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไอ้ตอสมันเลือกกินแล้ว
เอาเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยหมดปัญญาจะไปทำ ทางกินอาหารแล้ว ก็เลยพาลูกๆมา react
<laughs>
ไอ้ตอสมันเคย react ไอ้นี่นะซีรีส์กับฉันนะ
อ๋อเคยมาถ่ายแล้ว
ก็เหลือหล่อนไง
นี่ไงหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
วันนี้ลูกสาวมาก็คือ
เหมาะกับหนูมากด้วยวันเนี้ย
เป็นสไตล์ของ you เลย
ใช่ทุกอย่างก็คือ total look ก็คือดูเป็นหนูเลย
ใช่ มันคือชีวิตของเธอเลยแหละ
แต่ว่าไม่เจอกันนานแต่งตัวแรงขึ้นนะเรานะ
ใช่ก็แต่งตามมึงเนี่ย ก็
<laughs>
ถือว่าเป็นสองแม่บ้านนะคะ
คือว่ากลัวมันแบบ
สองแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านมีหนวด
ใช่ค่ะ
แล้วเรา
นี่นะ
แม่บ้านมีกรรม
<laughs> ขอตีมือหนึ่งทีพี่
บูลลี่อ่ะ
ไม่
ไม่ใช่หนู
กลัวคนกลัวไม่ได้ยินกลัวคนไม่ได้ยินอ๋อกำไ
มีกรรม มีกำไรค่ะมีกำไร
กำไร
ร
ขายของดีไง
กำไร ขายของดีเอออ่ะ
ก็อย่าลืม ไปดูเพียวพลัสของอาด้วยนะคะ ก็คือเป็นการต้อนรับการ comeback นะคะ ของวงในดวงใจแล้วก็บิวก็
แบ็คด้วย
comeback ด้วย เพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมากันหนูก็ต้องมาตามเพื่อนเพื่อน
ถูกเพราะว่าเพจบิวอะนิ่งมากแม่บ้านมีหนวด
ใช่เพราะว่า <laughs>
นิ่งไปเกือบ7 ปีแล้ว เฉยมากแต่ก่อนโควิด
ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ค่ะยังคงอยู่
แต่ว่าลงคำคมคำเคิมแต่ว่าภาพสวยๆ
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังถ่ายอยู่ไหม
ใช่ค่ะถ่ายแล้วเดี๋ยวรอโพสต์
กำลังเริ่มถ่าย รอโพสต์นะคะ
รอเลิกงามยามดี
ขนาดเกิร์ลเจนเขายังคำเลย
เราก็ต้อง
หล่อนก็ต้องคำเห็นให้คนเห็นหน้าเห็นตาได้แล้ว
เราต้องทำ กลุ่มคนสวยเขาจะเริ่มทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเราเป็นหนึ่งในคนสวยเราก็ต้องรับงานละ
ใช่
ได้เวลาละ
การคำกลับมาครั้งนี้ก็คือว่าเหลือเชื่อแบบฮะมันคือเรื่องจริงหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็กลับมาจริงๆ
ประเด็นคือกลับมาแล้วมันมีความแบบรวมพร้อมกันแบบครบเลยอะทั้ง8คนอะแล้ว
อุ้ยจะร้องไห้แทนเนาะ
ยากมากนะเพราะเหมือนทิฟฟานี่เขาก็อยู่เมืองนอกอะแบบนานๆเขาถึงจะกลับมาเมืองไทยแล้วเขาทำเพลงอยู่ที่เมืองนอกเออเมืองไทยอะเมืองไทยเมืองไทย
เมืองไทย อันนี้อะไร
ทิฟฟานี่พัทยา <laughs> ผิดผิดทิฟฟานี่ละ
<laughs>
กลับมาเกาหลีแล้วแต่ละคนก็คือมันมี process ของการทำงานบางคนไปเป็นพิธีกรบางคนแบบไปทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ภารกิจของเขา ตารางเขายากที่จะมาเจอกันหรือจะมาซ้อมเต้นนะเนาะคนเราโตไปแล้วน่ะ
ใช่
ตื่นเต้นน่ะในฉันยังไม่เคยดูเลย
ตื่นเต้นเพราะว่าเรื่องของเรื่องคืออายุเท่ากัน
สำหรับการคำนี้ กับเธอเหรอ
ใช่กับหลายคนในวงแล้วดูหน้าเขา
นี่เหมือนแบบ
แล้วดูหน้าหนู
นี่เหมือนผู้ปกครองเขา แบบนี้คือผู้ปกครองดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ ลูกสาวเก่งเต้นดี ลูกสาวมีวินัย อายุเท่ากันค่ะ
อืม อายุเท่ากันอายุเท่ากัน
ไปดูสิ
ไม่บอกแล้วกันค่ะว่าคนไหนเพราะว่าถ้าบอกแล้วรู้สึกจะยิ่งช้ำใจ
อ๋อเธอเมนคนไหนอะไรเงี้ยเหรอห้ามบอกเหรอ
ใช่ ใช่ห้ามบอกเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้และหน้าเขาเป็นแบบนั้นในขณะที่อายุเท่ากัน
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่า เมนเรากับเราอ่ะจะมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่เหมือนกันอยู่
ไม่
แต่อย่างนี้ว่าคนที่เขาเมนคนเดียวกับเธอเขาว่าไม่ขอต้อนรับแม่บ้านมีหนวดมาเมนเดียวกับหนูค่ะ
<laughs> ไม่
<laughs> เมนนู้นค่ะได้แก่ ฌาปนสถานเท่านั้นค่ะที่จะเป็นเมรุค่ะ
ไม่รู้หรอเดี๋ยว
<laughs> เท่านั้นค่ะไม่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรักเมนของใครแล้วก็แน่นอนที่สุดรักไม่ได้ว่าแค่เมนของเรารักทั้งวง
รักทั้งวงรักมาก
รักทั้งวงนะคะไปดูเลยนะ
ไปค่ะ
ไป
Forever1 Girl Generation
เย่ ว้าว
โอ้ย แล้วดูดิอายุเท่าหนูอะ
ไม่แต่เขาดูแบบสวยแบบ
สวยเนาะ
สวยชัดเจนเต็มตัวปะ ดูดิ
โอ้ยแทยอน
ซอยอน
นี่ไงเป็นเมนแล้ว
เทยอง
เออ
ได้เป็นเมนแล้ว
เขาก็สลับกันเป็น center เหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะแล้วแต่แบบคอนเซปต์ด้วยแหละนะว่า ดีเจของเรา ไว้เสื้อผ้าน่ะ
โอ้โหเขาแบบดูสาวสะพรั่งอ่ะ ดูเป็นคนสาวไม่ใช่สาวน้อยนะ มันก็ได้อีก feel หนึ่งมะ
โตขึ้น
เออโตขึ้น
โตแบบโตเลยอ่ะแล้วก็
โตแบบสวยอ่ะ
หนูไม่ชอบผู้หญิงแต่หนูยังชอบเลย
อุ้ยตาย
<laughs> จริง ดีเนาะ
Forever one
เหมือนทุกคนมีภารกิจแตกต่าง
นี่ไง
อ๋
เออ
กัน
อแต่ละวันของพวกเขาอ่ะเนาะ
ก็เป็นดารา
อันนี้อยู่ท่ามกลางสื่อ
เซเลบ ก็เป็นนักร้อง
เออ
นี่ก็เป็น
นี่ก็เป็นดีเจเขาก็แบบเหมือนเล่าแบบเล่าแต่เล่า story แต่ละคนไปเลยอ่ะ
เล่นหนังเล่นละคร
โหยเอวอ่ะ
รู้สึกอบอุ่นหัวใจไหม
เห็นสีสีแล้วนี่หนูนึกถึงเพลงจีอ่ะ
เออ
แบบให้ feeling แบบความสดใสตอนนั้นเนาะ
คือเขาดึงเอาความรู้สึกตอนนั้นมาให้เราเนาะ แล้วก็แบบมันเป็นแบบ summer อะที่เขาไปพักผ่อนสบายๆริมทะเล แบบเป็นกลุ่มก้อน และฉันอยากอยู่ข้างๆเธอเสมอ การคิดถึงเธอทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นคือ พอแยกเดี่ยวแล้วมันก็ใจแป้วอะเนาะ แต่พอคิดถึง วันคืนที่มีกันน่ะ
ก็ยังกลับมาเจอกันได้อีกใช
มันเป็นพลังอะไรอย่างเงี้ย
่
มันยิ่งกว่าได้ trophy ยิ่งกว่าได้รางวัลอะไรอีก การดึง slow อะไรแบบเนี้ยนะ
สวยอ่ะ
แล้วก็แปลขบวนอันเนี้ย มันคือความเป็นแบบ unity ของเขาอะ มันจะกี่ปีผ่านไปเขาก็ยังเป็นหนึ่งเดียวอะ รักกันชั่วนิรันดร์
เออแต่ชอบซีนนี้นะซีนรวมตัวแบบเหมือนเป็นแบบรถคานิวาลเนี่ยบนเวทีอ่ะ
เออแบบเป็นรถแห่นะ เออ
<laughs>
แบบแห่แหนแบบ มาถึงหน้าบ้านเราอะ
ใดๆก็คือเสื้อผ้าดีมากเลยอ่ะ ชอบชุดเมื่อกี้ที่เป็นแบบทางลายๆอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยชอบอันนี้มากเลย
เนี่ยเนาะ มันดูแบบสดใสมันดูใสเบา
ดูแบบ ใช่ดูแบบมินิมอลดูแบบใส่ได้จริง
เออ นี่เธอมองเป็นมุมเสื้อผ้านะว่ามันสายแฟชั่น คือสำหรับอาดูในเรื่องของ feel แล้วอะคือเขาก็เอาเรื่องราวของแต่ละคนอะการที่เราเคยอยู่กันรวมกันมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกนะแล้วก็แบบ
อืม
ได้แบบออกอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จร่วมกันคือหันไปทางซ้ายขวาก็มีเธอวันหนึ่งอะที่ต้องแยกไปทำอะไรเดี่ยวที่มันใหญ่กว่าเดิมอะมันหนักนะเว้ยก้าวที่จะก้าวออกไปมันออกจาก
อืม
safe zone อะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มาคิดถึงตอนที่มีพวกเธออยู่ข้างๆอ่ะมันจะเป็นพลังให้กับฉันมันก็เป็นเหมือนกับเขาบอกว่าแบบ ใช่พวกฉันก็จะเป็นพลังให้กับเธอแล้วเวลาที่ฉันไปเหนื่อยไปยากไปลำบากอ่ะฉันนึกถึงวันที่มีพวกเธออ่ะฉันก็เป็นพลังแล้วจำไว้นะเราจะมีกันนิรันดร์เพราะว่าท้ายสุดเขาก็ยังคำมาเจอกันให้เราได้เห็นคือเรามีกันนิรันดร์จริงๆแล้วแถมยังเอาเสื้อผ้าที่เซตนั้นแล้วนึกถึงจี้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 
เออจริงจริงสีได้เลยอ่ะสีแบบใช่มาก
เขาอาจจะต้องการจะ remind ความรู้สึกนะ moment นั้นให้กับพวกเราแบบตื่นขึ้นมาอีกแล้วในวัยนั้นหลายๆคนก็เป็นวัยเยาว์วัยสาวทุกวันนี้มีลูกมีผัวบ่นผัวเหนื่อยมากอะไรกันอยู่แบบชีวิตประจำวันแบบโตอ่ะแต่ตอนนั้นมันคือความสดใสของวัยเยาว์วัยรุ่นของพวกเธออะไรอย่างเงี้ยพอภาพนั้นน่ะมันก็ทำให้สมองส่งความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วเราก็ได้เห็นเขามารวมตัวกันอีกมันคือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะไปเจออะไรที่มันยากเย็นแค่ไหนอะตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบที่
อืม
safe zone ที่พักใจของเราแล้วเขาสื่อด้วยแบบ ทะเลสีฟ้าๆและชุดที่สบายๆอันนั้นน่ะมันก็รู้สึกแบบ มันมาทำให้เรา calm มันมาทำให้สบายหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่งแบบเป็นการคำที
เหมือน ดี่เนาะ
ดีมาก คือเอาว่า SM เขาจะแบบชอบแบบ
ล้ำๆใช่ไหม
ล้ำล้ำ marketing หรือว่าแบบว่า
คิดมาเยอะเขาจะคิดมาเยอะ
no no ฉันว่าช่วงหลังเขาจะเป็นอวกาศอะไรที่มันไกลเกินกูจะเอื้อมอ่ะ
อ๋อ
ความยากเรียกความยาก
แต่ เออ
<laughs>
มันเออฟังย่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ โลกเสมือน
มันดูเป็นแบบใช่ใช่มันมาหุ้มใจเรา มันต่างจากงาน
อืม
SM นาทีนี้ต่างๆนะ
มันเหมือนทำให้เรา beyond ไปได้สำหรับตอนที่แบบว่าเหมือนเขาดังใหม่ๆหรือตอนที่เขาแบบ ช่วงนั้นช่วงนี้นะช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนบิวเนี่ยโตมากับ Girls' Gen เลย
อืม
อายุเท่ากันเลยแต่หน้าหนูอาจจะนำไปก่อน
อืม อันนี้ไม่ว่ากัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ
หน้ากูเหมือนยายเกอร์เจนเออเอาเออ
เออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกหลายกิจกรรมเนี่ยเราจะมีเพลงเขาเนี่ยอยู่ในส่วนร่วมของชีวิตระหว่างทางมา
part ใด part หนึ่งของชีวิต
part ใน part หนึ่งต้องมีบางเพลงอ่ะที่เราแบบต้องมีกิจกรรมบางอย่างอ่ะ
หรือช่วงพังผู้ชายใดๆก็จะมีเพลงมา
จี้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 แล้วนะร้องไห้
หรือแบบช่วงตลกกับเพื่อนช่วงทำเสลอเปอะเบอะโบเบอะโบอะไรก็จะคือ
ก็จริงก็คือที่สุดอะ Girls' Gen อะ
แล้วเราก็ผ่านมันมาพร้อมกับเพลงของเขาแล้วพอคำนี้เป็นไง
อิ่ม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเวลาวงจะคำอ่ะ
เออ มันไม่ได้ตื่น ใช่มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะว่ามันรอมานานมากในการที่เขาแบบมาพร้อมกัน8
เออ
คนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คิดว่าไม่มีก็คงไม่แปลกในโลกใบนี้นะ
ไม่ถ้าจะไม่มีคำอ่ะเราก็จะไม่รู้สึกว่าแบบอะไรแต่ว่ามันเหมือนเป็นการที่เขาอ่ะมาเติมเต็มบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออรวมกันแล้วว่ะ
มาให้อ่ะอืม
ดีจังเออมาแล้วดีจังคือ เขาคงไม่ ส่วนตัวบิวไม่รู้นะว่าจะเขาเรียกอะไรตัวทาง marketing เขาคิดยังไงแต่ว่าสำหรับแฟนคลับอะสำหรับคนที่รออะไรอย่างนี้อยู่อะ
เออ
มันอิ่ม
เนาะมันอิ่ม
มันอิ่มแล้วใจมันฟูเนอะใจมันเต็มคือฟังไม่ออกหรอกว่าแปลว่าอะไรฟังไม่ออกหรอกแต่พอดูแล้วก็แบบ
ใช่แล้วเพลงแบบว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นเมโลดี้ของเขาหรือว่าการแบบว่าเรียบเรียงตรงนั้นตรงนี้แบบดึง
ดีจัง
beat ช้าเร็วหรือว่าแบบเสียงร้องอะไรต่างๆหรือว่าแบบโน้ตของเขาอ่ะคือมันเป็นการพาความรู้สึกอิ่มกูฟังไม่รู้เรื่องหรอกภาษาเกาหลีนะแต่รู้สึกอิ่มอิ่มเอมเนาะแล้วก็คือเป็นคนที่รักษาทรงร่างได้เก่งได้ดีกันจริงๆดูแลตัวเอง
อืม แต่อิ่มแต่อิ่ม โอ้ ดูแลตัวเองดีจังเลย
แล้วคือสวยกว่าตอนเป็นเด็ก
โอ้แต่ทำไมยิ่งโตยิ่งสวยอะ
ขึ้นไปอีก ใช่
ในขณะที่ฉัน
คือ ความเท่ามันต้องมาแล้วลูกแต่ว่าทุกคนยังสวยคือไม่หรอกเพราะเขาเดย์ตั้งแต่เขาเล็กๆพอถึงตอนนี้ต่อให้มันผ่านไป10
<laughs> อืม เออใช่ใช่เดย์ตั้งแต่เด็ก
ปีนะเขาคือตอนนี้กำลังสะพรั่งก็คือความสวยจัดของมนุษย์เพศหญิง
หนูด้วยเหรอ
มันจะวัยนี้
วัยหนูเหรอ
อืม
<laughs> โอเคก็ได้
มันก็ไม่ได้จะใช้ได้กับทุกคนไงนึกออกไปอาก็ถึงได้บอกว่าเขาแบบ
ก็ได้ ก็
เขาดูแลตัวเองได้แบบ
หนูก็ดูแลตัวเองนะอ่า
สวยสบาย หนูดีขึ้นมากลูกนี่กินคีโตด้วยนี่ทำขายด้วยสิกิมจินั่นน่ะอร่อยมากเออเออ
โอเค <laughs> ได้ได้ค่ะได้ได้ แต่มันอิ่มมันอิ่มอย่างที่บอกแล้วมันอิ่มจริงๆแต่เมื่อไหร่จะได้รวมกันนะอยากเห็นแบบจังหวะแบบเต้นพร้อมกันอยากเห็นขาแบบโอ้ยยืนเรียงแล้วสับสับสับความเรียวของขาที่แบบทุกคนยืนเรียงสับ
เออความเรียวของเขาอ่ะ ที่มีท่านี้ที่ไปกระบวนนั่นน่ะแล้วขาก็
เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วคือพอดูอันนี้เสร็จปุ๊บอะสิ่งที่ตามมาคืออยากดูว่า on stage อะ เขาจะเต้นกันไหวไหมนะเขาอยากเห็นตามรายการตอนนี้คือความตื่นเต้นอ่ะมันไม่ได้มากับตอนที่ดู
อยากเห็นตามรายการนะ อยากเห็นเต้นเต็มเพลง
MV แล้วความตื่นเต้นอ่ะมันมากับการที่เขาแบบอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเขาไปรายการที่เขาต้อง on stage อ่ะ เขาจะเต้นกันได้ยังไงเขาจะส่งอารมณ์ได้ขนาดไหนเนี่ยรอดูอยู่ว่ารายการไหนจะลงก่อน
เต้นใน MV เนี่ยเราก็ได้เห็นแบบความท่วงท่าต่างๆก็คือไม่มีผิดหวังแต่ว่าเราจะไปคาดหวังว่าคำอันเนี้ยมันจะต้องล้ำเพลงปัจจุบันนี้โอ้โหวงอื่นๆเขาอย่างนี้คือไม่คิดแบบนั้นเลยนะคิดว่าแบบเขามาก็คือแบบสุดยอดแล้วอ่ะคือเราจะไปหวังให้เขาแบบเต้นแบบ โอ้โหแต่แบบรุนแรงคือไม่
คือถ้าสมมติว่าไม่รู้นะบิวมองว่าเขาคงมอง marketing ว่าถ้าสมมติว่ามันจะมีช่วงว่างระหว่างวัยอ่ะที่
อืม
อ่ะเหมือนรุ่นเราเราจะตามใช่ไหมแล้วเด็กรุ่นเด็กกว่าบิวอ่ะ
อืม เออใช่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 
ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะวงนี้คืออะไรก็ดูอยู่
ขอศึกษาดูเขา
ขอศึกษาดูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยบิวว่าเพลงเนี้ยมันดีตรงที่ว่าคนใหม่ก็รู้จัก
เออ
คนใหม่ก็รู้ว่าเนี่ยคืออะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยกำลังทำอะไรหรือไปไหนมา
เออ แล้วก็มันดึงหัวใจของคนเก่า
ใช
ให้ warm อ่ะพวกเรา warm เว้ยเพราะว่าศิลปินเรากำลังคำต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณ
่ วอร์มวอร์มรอวอร์มรอ
SM นะแล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกคนที่ภารกิจเขาอะ
เขาเบอร์ใหญ่กันหมดแล้วเนาะ
งานเขาเงินเขาที่เขาจะไปหาจากตรงอื่นอะเขาได้อะแต่ตรงเนี้ย
อืม
คือการยาใจแฟนคลับนะก็ถ้าเขาใจมาขนาดนี้ถูกป่ะเราก็ต้องใจกลับไปก็คือว่าโซวอนอะ โชว์ให้เขาเห็นว่าพวกเรายังอยู่ตรงนี้ forever เพื่อเธอเหมือนกันในเมื่อเธอกลับมาเปิดวนๆๆไป เพราะว่าการแบบปั่นยอดวิวอ่ะมันคือการบอกรักศิลปินเว้ย
เป็นกำลังใจนะ
หนูได้ดู stream
นี่ไอ้นางเนี่ยตัวดีตัวปั่น
นี่ตัว น่าจะแบบว่าตัวปั่นเลยใช่ไหม ดู stream ไหม
<laughs> เด็ก ไม่ชีเป็นเด็ก
พี่ก็ดู
หนูทันสมัยก่อนจีจีจีอยู่
เอางั้นก็ทานเพราะพี่อะทันพี่ตั้งกฎอันนี้ไว้ตั้งกฎให้เขาแจ้งเตือนไว้ตอน stream ตอนที่เพลงนี้ลงเมื่อวันที่5แล้วตั้งกฎ stream ไว้แล้วพอตั้งปุ๊บแล้วมันเด้งขึ้นมาใน
เห็นไหม
IG อันแม่บ้านมีหนวดแล้ว ตั้งอะไรไว้วะตั้งอะไรไว้วะพอเข้าไปดูปุ๊บอ้ายมาแล้ว
คือเหลือเชื่อนะว่ามันจะมีการเตือนนี้เกิดขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วแบบคือตั้งไว้นะตั้งไว้พอบอกว่าแบบ comeback ปุ๊บอ่ะฉันตั้งเวลาแล้วพอ YouTube ตั้งเวลาได้ตั้งเวลาไว้
อ๋อพอบอกคำก็ตั้งเลยใช่ไหม ก็นั่นแหละเพราะเหตุนี้คือว่าแบบคนที่เป็นแฟนเกิร์ลเจนยุคก่อนอ่ะอาจจะไม่ได้ เก่งด้านการปั่นวิวหรืออะไรต่างๆนะหรืออาจจะไม่ได้คำนึงว่าการปั่นวิวมันเป็นการบอกรักเขาเราเข้ามาดูตามจังหวะที่เราว่างที่เราสะดวกแต่ว่าก็ดูวนไปอะไรอย่างนี้มันก็เป็นกำลังใจให้ศิลปิน
แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหลายคนไม่รู้ใครคนอื่นเป็นหรือเปล่านะเนี่ยเป็นดูแล้วเขินเออไม่รู้เป็นหรือเปล่าเนี่ยดูแล้วเขินดูแล้วแบบทำไมสวยนะกว่า <laughs> สวยทำไมสวยขนาดนี้แบบขาสวยแขนสวย
จริง
เขารู้มุมตัวเองไงว่าตัวเองสวยมุมไหนอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ก็เทพแล้วก็เซียนหมดน่ะดูจากที่อิ่มเอม
โอ้ เออสวยเนาะ อิ่มอิ่มอิ่มอันเนี้ยอิ่มมากแล้วก็รอเลย
ใจจริงๆใจจริงๆศิลปิน
รอส่วนตัวคือรอดูอีก ไม่รู้เขาจะมี MV อีกหรือเปล่าอ่ะเพลงอื่นอ่ะ
เพลงอื่นๆเนาะ น้องว่ามีถ้าเขาทำทั้งบั้มแบบเนี้ยมีไหม
มันอาจจะมีไม่ครบอะไรเงี้ยอาจจะมีแค่แบบบางเพลงอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องใช่แต่เดี๋ยวต้องดูว่าเขาแต่กระแสมาขนาดเนี้ยเป็นเราเราทำนะ
ไม่ครบหรอก ถ้าเราตอบ ถ้าเราตอบแบบรับกันขนาดนั้นเขาต้องทำสิ
อืม
เนาะอยากเห็นเขาอีก
ก็รอดู
ต้องรอดูค่ะ
จ้ะ จ้ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องบิวมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะที่แบบเราจะตื่นเต้นไปด้วยกันแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเพราะว่ามันกี่ปีแล้วล่ะที่เราไม่ได้ดูไม่ได้เห็นก็ฝากความรู้สึกของเราไว้ใต้คอมเมนต์ของ
ยินดีเลยค่ะ อืม
Reaction นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้เพ่นนะคะลูก
ได้ค่ะ happy มากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ